พอตั้งกระทู้ปีหนึ่งก็ขึ้นแนะนำทุกอาทิตย์ ตั้งแต่300-400กระทู้ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ทุกกระทู้ผมจะเห็นแค่ฝ่ามือไม่มีใครเห็นหน้าผมเลยนะแล้วผมช่วยใครผมก็แล้วผมไม่ตายผมก็ช่วยไปเรื่อย ตอนนั้นอากงตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งตับ แล้วหมอบอกว่าอยู่ได้2 เดือนอะไรทุกอย่างทำให้หมดแต่ยังไม่เคยทำข้าวก็เลยทดลองทำดูพอทำเสร็จก็เลยลองตั้งกระทู้แรกดู มันก็เลยกลายไปเป็นเกือบ2 ปีที่ทำให้แทบทุกวันเลย ตอนนั้นเริ่มจะทำกับข้าวเก่งก็เลยไปติดต่อบ้านคนชราเพื่อทำไปเลี้ยงพอเข้าไปได้สัมผัสเห็นคนชราเห็นเด็กกำพร้าว่าเขาเป็นอยู่ยังไงก็เลยอยากทำต่อไปเพื่อให้เขาได้กินของดีๆมั่งอะไรมั่งให้มีความสุขมากกว่าเดิม อย่างน้องออยนี่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับคือจากคนปกติแล้วจะค่อยๆขยับร่างกายไม่ได้ไปทีละส่วนทีละส่วนเมื่อก่อนจะไปอาทิตย์สัก3 ครั้ง4 ครั้งทำข้าวเอาขนมเอาอะไรไปก็ให้ทุกอย่างครับทุกวันนี้ก็ยังให้เงินเดือน 4,000 ด้วย เรื่องยายปิดยายแกขี่รถเข้าไปขายกับข้าวที่บ้านพักคนชราบางทีเงินไม่มีก็มาเก็บเศษอาหารที่บ้านพักคนชราไปล้างเพื่อให้หมาให้แมวกินครับแกรักสัตว์ผมชอบตรงนี้ก็จ้างให้เริ่มทำกับข้าวมาที่บ้านคนชราครับน่าจะเป็นพันครั้งนะที่ยายทำเลี้ยงคนชรา3 ปีเนี่ยครับคนชราก็ได้กินของอร่อยด้วยเพราะแกเป็นแม่ครัวเก่า คือตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยได้เลี้ยงสัตว์เลยคืออยากเลี้ยงแต่ที่บ้านไม่ให้มาได้เลี้ยงเมื่อ15 ปีก่อนตอนนี้60 กว่าตัวแล้ว ตลอดช่วงเกือบ2 ปีเนี่ยนะค่ารักษาสัตว์ป่วยที่ช่วยมาเนี่ยเกือบ300,000นะทุกเดือนเพราะมันลูกเพิ่มมาเยอะมากๆเลย เจ้าหน้าที่ที่บ้านเด็กกำพร้าเขาบอกว่าเนี่ยเลยไปอีกนิดนึงตรงชายแดนมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงมีอยู่ประมาณ 200-300 คนตอนนั้นเซ็นน่าจะประมาณ4 เดือน 5 เดือนแล้วก็ปากแหว่งเพดานโหว่ อยากให้น้องได้กินได้เหมือนเด็กคนอื่นเพราะเขาขาดสารอาหารมากๆเลยพอประสานรุ่นพี่ที่เป็นทันตแพทย์เขาก็ประสานทางอาจารย์หมอจุฬาให้คือผมเพิ่งจะเคยไปจุฬาครั้งแรกก็คือครั้งนี้นะครับบุคลากรทุกคนเอาใจใส่ดีมากเลยครับถึงจะไม่ใช่เป็นคนไทยแต่ทางนั้นก็จัดการให้แล้วก็ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะทางอาจารย์หมอบอกว่ามีกองทุนสำหรับเด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้
ขอบคุณคุณซันมากที่อุตส่าห์ชุบชีวิตคนแก่คนหนึ่งให้มีใช้มีกินจากคนแก่ที่ไม่มีอะไรแล้วอะกลับมีชีวิตขึ้นมานะ
สมัยก่อนก็ มีอะไรก็ต้องกินอย่างนั้น ไม่เหมือนทุกวันนี้ได้กินปลาได้กินหมูได้กินสิ่งที่เราไม่เคยได้กิน เป็นทุกอย่าง แล้วหนูก็รักเขามาก เหมือนพ่อคนหนึ่งของหนู ถ้ายกมือได้ก็อยากยกมือ กราบเพราะเขาเหมือน เป็นแสงสว่าง
มันทำเป็นกิจวัตรกันไปหมดแล้ว10 ปี มันไม่ได้พิเศษอะไรสำหรับผมเลยจริงๆนะไอ้ที่ผมทำมาเนี่ยถ้ามันปลูกเมตตาลงในใจคนได้มันเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ผมพอใจละ ใช่มันเหมือนเทียนหนึ่งเล่มจุดต่อๆกันไปมันก็จะสว่างเพิ่มขึ้น
ร่วมส่งต่อพลังของการให้โดยการบริจาคเพื่อรับเข็มวันอนันทมหิดล เพื่อสมทบทุนสนับสนุนโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด-19 จุฬา VRC และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย สงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ และพระภิกษุอาพาธโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย